ทีนี้อาณาปานสติเนี่ยถ้าทําดีๆมันรวบสติปฐานมันรวบโพชฌงสังเกตอาณาปานาสติจึงเป็นได้ทุกขบวนการของสมาธิทั้งสมถะวิปัสสนาอยากจะมีฤทธิ์มีเดชทําอาณาปานาสตินี้ให้ดีๆเอาเบิงผู้ใดสิเห็นลมหันใจเจ้าของมีไลสมัยก่อนอาตมาทําความเพีย ทำมากมากมันไม่สงบมันบุ่นมันวาย่าปูสิงหยั่งอยู่ได้เด่นี่อายุแปดสิบกว่าอยู่ที่บ้านท่าไร่ตำบลท่าดอกคำอำเภอบึงของหลงจังหวัดน้องขายบ้านเดิมของท่านอยู่นูน่นบ้านนบพดีเมืองโขงสีทันดอนอประเทศลาวข้ามมาเรียนบาลีจนจบแล้วก็สะพายบั้งทิง้งเข้าป่าทำความเรียนสามสิบกว่าปี เกงสมถะมีฤทธิ์มีเดชต่อมาท่านก็มาทำวิปัสนาอาตมาก็ไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของท่านตั้งแต่เป็นคารวาสเห็นท่านทำความเพียรท่านสอนแต่ท่านไม่เทศมันอาตมานี่นะนไม่สนใจไม่บอกเลยถ้าสนใจเอาเลยแต่เดี๋ยวนี้ท่านก็แก่เท่ามากแล้วก็ลำบาก่อยอาตมานาั่งทำความเพียรยืนเดินนั่งนอนนานเป็นปีมันไม่เคยสงบ หลวงปู่พูดคำหนังว่าขันเห็นล้มกะไข่ดอกหน้าเดี๋ยวนี่ยวัสนว่าแต่เห็นล้มนี่กะไข่ดอกหน้าเดี๋ยวนี่ยวัสนโอ้มันคือเบาให้อุ่อังเอาแทีน่นอบาตนี่มันสิเห็นแนวไหนล้มมันบ่มีต้นมีโตอันเห็นแนวมันเป็นแต่เห็นแนี่กะไข่ว่าขันเห็นล้มกะไข่ดองหน้าวัสนบ่มีโตมันคือพัดน์ตนไม่ล้มลาวะ พัดเฮือนพัดท่านจน,น,นคนขันบาบ่มีโตมันบ่มีตัวมันบ่นเคยเห็นจากเธอวระศัษฐ์เล่าก็ว่าขันเห็นลมเนี่ยไข่เน่หอกนะาวสศิไอเราไม่เคยคิดเลยว่ามันจะเคยเห็นหมดความหวังที่จะเห็นลมหายใจแต่ก็ทําไม่หยุดยืนก็ดูเดินก็ดูนัง่งก็ดูนอนก็ดูทำมันก็ดูลมหายใจไปดูไปด,ไปดูมามีอยู่วันหนึ่งฝนตกเบา,บา ลงไปเดินจงกรมข้างล่างไม่ได้ดินมันแฉะไฟฟ้าไม่มีสมัยก่อนป่ามดงกุฏิห้องเดียวจุดเทียนไว้ก็เดินจงกรมเดินไปเดินมาเดินก็ไม่ได้เดินอะไรหรอกเดินดูลมหายใจนี่แหละเรามันโง่เอาดูอย่างอื่นมันไม่ทันดูการเคลื่อนการไว้ดูการยกการเหยียบการ,ก,ารก้าวโง่งสติปัญญามันทึบเอาอันเดียวนี่เลยว่าจับหยัดไปหูดังนี่ เดินมีสติดูลมหายใจเข้าออกเข้าออกไปไปถึงหัวสุดของจมกลมกำลังจะเวียนกลับกำลังจะเลี้ยวกลับเห็นลมไหลออกจมูกไหลาขาออกไปเหมือนสูบบุหรี่เขาสูบยาออกดังต,ต,ตรดๆโตไม่ได้สูบยามันหยั่งวานี่ไหลออกดังขาจันพานจันพานจันพานเนี่ยพอเห็นอันนี้ปับ๊บมันอ่อนหมดเลยตัวเนี่ย เหมือนกับไม่มีกระดูกเหมือนกับผักเขียวๆแล้วเอาเอาเอา,เอาน้ำร้อนไปลวกยุบลงเลยอยู่อ่อ,อนหัวลงบัโดโตนั่งลงกระหม่องเลยบัดเลเห็นลมเนี่ยมันไหลออกไปแลยไหลเข้ามาแน่นเต็มรูจมูกไหลไปไหลามาไหลไปมันขาวหมดทั้งตัวเลยเป็นควันเป็นควันกลุ่มหุ้มเป็นใย่เหมือน เหมือนตัวมอนตัวไหมนี่มียังไรนันั่งอิงติ้งังไปมีแต่ล้มหุ่มขขาจนพานเพ่งจิตไปแตกหน้าโอ้ยจะเป็นเสื้อพันหลายคัดนี่ก็เป็นเพื่นมะแขกมากอกแกกสามเธอจะเสื้อคอยเด้อกับบต้องเสื้อนั่งคุกเขาดีๆก็กาบไปหาหลวงปู่ กาบมาไปพันนอนกับยาพันนั่งก็ตามพันนัน่งทายอยู่ในสวมก็ตามบาดนี่กาบคู่บาอาจารย์คนล,ลูกคนพองจะมันเมนควเผึ่ท่านทั้งหลายก็เหมือนกันถ้าผู้ใดเห็นจริงๆอาจจะหลงกลาบอาจารย์สมภพมากับลมกับแรงก็ได้เดี๋ยวนี้โบเสือ้อเดี๋ยวนี้เสื้ออยู่มันโบเสือมันทนเห็นเสือ้อครึ่งหนึ่งโบเสื้ออีกครึ่งหนึ่ง ถ้ามันเห็นจริงๆแล้วก็เชื่อละเข้ากระดุกดำเพราะฉะนั้นหลังจากที่เราเห็นสิ่งเหล่านี้แล้วสติสัมปชัญญะมันสามัคคีกันไปหมดเลยกินก็พอดีนอนก็พอดีลุกก็พอดีนั่งก็พอดีเออมันนุ่มนวลไปหมดสบายไปอ้าวนี่เธอหนึงท่านทั้งหลายก็เหมือนกันอาณาบานสตินี่มันเป็นได้ทุกอย่างทั้งสมถะทั้งวิปัสนา ทีนี้ในบทที่เราสวดเมื่อกี้นี้พระพุทธเจ้าท่านจัดเป็นระบบเป็น Process เป็นกรรมวิธีเริ่มตั้งแต่นั่งเลยนั่งขูขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรงนี่ท่านสอนละเอียดนะแท้ห้าผนั่งหลังคดของจงอยู่พระปานอูดกลางทะเลทรายบาดไงเลียบังผู้ได้บัศนปานขั้นแหว่งของจงซงงสือบอ,อ,อัก ลังเถือคือบม่งม่วงลนวรนข่วนนี่ยพลังคนเฮิบลงจี่ศีกามีเพิ่นบอกให้พ่อปา้านว่าเพิ่นบอกให้ภาคกนนั่งกุงจุงเดอเพิ่นบริบายจุดเสร็จอุชุงกาหยังไปวัดตั้งกายตรงๆเจ้าของบอกว่ากุงจุงกาหยังสรนบอกแปลเอาเองสมบูรณ์กายกุงจุ้งนี่สิว่าเพินบอกให้นั่งตงัวตรงๆอุชุงกาหยังปณิทายะตั้งกายตรงนี่มันไม่ม่วงนอน มันจะตื่นมันจะมีสติง่ายหายใจไม่เต็มท้องก็รู้สึกทั้งตัวมันกระเทือนหมดอันจังสี่บอหหเมื่อทีพยแล้วนี่หันใจมันไหลไบบวอบ่นันสิไหลบาดนี่มันก็แหงคักแล้วลงคนหันใจทั้งแอวเลยบปัญโยหายใจเข้ามัญยือขึหนหายใจออกปัญโยหันหนาตอดเงาเสกันมาแม่มาแม่ยกพปันนัดกันมาตอดเงาเสกันไว้ ตีละครั้งตีหนึ่งตีสองํามก็ว่าเอิญให้ลูกปุ๊กให้ใหญ่บนนอนใหม่อรรถเอาเ,เอาขาเข,า,ข,า,ขางกงกเงินสีงยงบุพอนี่งกัันพอดเพนรู้ไหมว่าทําไมมันต้องเป็นอย่างนั้นถ้ามีสติอยู่ในลมหายใจให้ละเอียดดีๆจะรู้ทันทีเลยว่าหลับนี่มันหลุดออกไปตรงไหนไอ้ที่อย่างนี้แสดงว่าสติขาดในขณะหายใจออก รามีสติอยู่ในลมหายใจเวลามันออกสติขาดสันตติที่มันเสื่อมต่อมันก็ลงจะซีบานนี่มันมันมันขาดสติขาดตอนเมื่อขาเข้าหาเข้าก็มีสติอยู่ตอนแรกๆเมื่อหอดบนกลางนี่นี่มันี้สติเฮียเงาะคนผนบาทนี่บางกะหักมันจังสีละเอียดผู้ลังคนบบไปผนได้บาทเนี่ทั้งหน้าก็บ่ไปทั้งหลังโบไปแงะมันรทางไปบาตนี่เพิ่นน่ะ อันนี้แสดงว่าหายใจเข้าออกสุดพอดียังไม่เข้ายังไม่ออกอยู่กลางๆง่อยมาทั้งขางไปบานายเพื่อนเฮาเบ่งให้ละเอียดแต่ถ้ามีสติจ้องตูตรงๆอย่างนี้ดูดีๆจ้างก็ไม่หลับถ้าหลับปับล็อก,กันเลยเป๊ะพอจะหลับขาออกมันจะล็อกของมันอย่างนี้เลยตื่นขึ้นอีกสิบเท่าเขาไม่จะขึ้นมันก็อยู่จังสี่หลอด บใ่ใส่สอนคักแน่ปันเนี่ย่ม่โรซิมาให้กันหัดหอดหันใจเบี่ยบาดเนี่ยก็พวดเด้อเวอ้เนาออันนั้นนั่งหอกไปมาผู้ลังคนหนาวา่าสวบเมาอยู่คือมาประรกมเนี่ยมันมีอย่างให้กินอยู่ทั้งหมดอย่างสวบก็ขึ้นไปเมดมาเราไม่มีสติโดยให้ละเอียด ถ้าดูดีๆเห็นชัดๆเลยว่าเวลามันหลับขาเข้าหายใจเข้าแล้วขาดปับ๊บเคลืนผุผนเพื่อนนัทีนี้ถ้าเรามีสติดูให้ละเอียดบางทีมันกระตุกมันกระตุกนั้นคือมันหลุดสติมันอ่อนล้าลงสติมุทะสะหลุดขาดบางทีอยู่ดีมือกระตุกนั่นแสดงว่ามันขาดความรู้นั่นมันขาดการต่อกันอย่างทีๆสันติมัน เพราะนั้นเราดูลมหายใจเข้าออกเราจะเห็นเนื้อเต้นเอ็นกระตุกมือกระตุกเส้นกระตุกบางทีคอกระตุกบางคนปากกระตุกขาบก็บหูมีแขวก็ขาบงําเขาเนี่ยเบิ้งให้มันเป็นได้มันมีเทะทางมันอยู่ไหมเพิ่นยังภามาเหตุว่าตั้งกายตรงดำลงสติมั่น โสสะโตวะสะสติหายใจเข้าหายใจออกมีสติอยู่นั้นเทียวคำว่านั้นเทียวก็ไปวันนั้นทีเดียวมีสติอยู่เฉพาะหน้าตัวนี้ก็สำคัญอีกถ้าผู้ใดมีสติอยู่ส่วนบนเฉพาะหน้าสร้างความรู้สึกเฉพาะลมหายใจที่มันกระทบในจมูกที่ไหนก็ได้ตั้งใจดูให้มันดีด ถ้าเห็นมันสัมผัสมันเข้ามันออกตรงไหนแล้วหลอหลอมเรียกว่าโฟกัสโฟกัสชิ่งสออฟะไมคือเข้าทายลูกในหน้าเข้าหมุนใหมันพอดีพอดีเล็งสติเหมือนเราจะยิงนกให้มันตรงตรง,ตรงเล็งเข้าตรงไหนที่มันกระทบจ้องดูถ้ามันจับจุดได้มันจะเริ่มขยายตื่นขึ้นตื่นขึ้นหัวจะแน่นเหมือนเป่าลมเข้าไป ในที่สุดถ้าเราดูอย่างนี้ก็จะเห็นว่าหายใจยาวโดยธรรมชาติไม่ค่อยสม่ำเสมอหายใจสั้นก็รู้นานๆเข้าเมื่อม,มันมีความรู้สึกมากๆมันแน่นในหัวเนี่ยแน่นไปตามตัวทีนี้เราจะเห็นคำว่าสัพพก,กายะปฏิสังเวทีรู้พร้อมเฉพาะกายทั้งปวงคำว่ากายนั้นมันมีความหมายสองชั้น กายในกายกายนอกกายอัจฉัังพระหิทังกายเยกายานุปัสสีเห็นกายในกายภายในเห็นกายในกายภายนอกลมนี่ก็เป็นกายฟังให้ดีนะลมที่หายใจเข้ามานี่ก็กายภายในออกไปก็เป็นกายภายนอกตัวนี้เป็นกายที่ยืนอยู่ กายันยะตลาหังพิกเวเอตังวทามิอสาสัสปัสสาสังเพูุทั้งหลายเรากล่าวว่าลมหายใจเข้าใจออกนี้แหละคือกายอันหนึ่งในกายทั้งหลายการดูลมให้ละเอียดตั้งดูให้ละเอียดแล้วจะรู้สึกว่าหัวทั้งตัวหายใจเบาๆกระทบกระเทือนหมดทั้งตัวถ้ายิ่งมีสติมากสัมปชัญญะมากสมาธิคุมกันู่นี่ กระพริบตาทีเดียวในกระเทือนหมดทั้งตัวนี่จะจะรู้จักคำว่าสภ,ภกายะปฏิสังเวทีหายใจเข้าจะเห็นลมมันไปตามเนื้อตามตัวถ้าผู้ใดยอยากจะเป็นนักเลงสมาธิก็เริ่มหายใจยาวๆให้เส้นเลือดมันโปรง่งหายใจเข้ายาวๆแล้วหยุดดันเบ่งถ้าเกิดเป็นโรคความดันสูง สร้างความรู้สึกลมหายใจเข้าออกและสร้างความรู้สึกลงข้างล่างทางสะดือทางท้องน้อยหายใจเข้าไปแล้วก็หยุดเพ่งลงข้างล่างเบาๆความดันที่เคยสูงเนี่ยมันจะค่อยลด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 ลงถ้าเป็นโรคความดันต่ำเป็นลมสวิงสวอยหายใจเข้ายา,ยาวๆแล้วก็หยุดหยุดแล้วก็ดันเพ่งขึ้นข้างบนนัน ก่อนที่จะให้มันออกหายจะเข้าอีกทีนึงนิดนึงแล้วก็ปล่อยออกเบาๆวาร้อนสบายถ้าทำได้อย่างนี้บ่อยๆทำไปทำมาจะรู้จักว่าหวัดนี่มันจะเป็นได้ไม่เกินสองสามนาทีทำให้มันตายบาบาปดอกเห็นให้วัดตายขนาดม่ต้องปานาติปา,า,ปาตาเวรมณีดอกวัดนี้มันมีตัวอยู่นะ ตัวเยิมตัวจุลินทรีต่างๆมันมากับความร้อนความหนาวของอากาศเข้ามาสู่ตัวเรามาเข้าอยู่ตรงนี้ถ้ามันมากับความร้อนเราเพ่งละเอียดเย็นจนตัวเย็นลมหายใจละเอียดเข้าจนไม่มีลมเฉยไม่มีลมหายใจเลยสร้างความรู้สึกอยู่เฉยๆลมไม่มีวัดตายถ้าเป็นวัดมากับความร้อนตาย ถ้าทำละเอียดเข้าในเย็นทั้งตัวในหัวเหมือนเอาน้ําแข็งมาฝังไว้ในขมงังวัดตายคางสันน้ำนับถ้าหน้าหนาวเพ่งมาใกล้ๆหัใจหยาบหยาบเพ่งกันมาแล้วหยุดเพ่งออกข้างในเพ่งออกข้างนอกเพ่งไปมาอุ่นมาตั้งแต่ในท้องอุ่นมาทั้งตัวเลยตายอีกวัดบ่ซื่อพอบาทนะยากแก้วัดนะ ซื่อกินกับเมื่อยส,สื่อเหตุให้อย่างนอนสักปรับลมหายใจให้ดีๆค่าจุลินรียค่าเยิร์ต่างๆทาให้มันร้อนก็เป็นทําให้มันเย็นก็ได้ต่อมาก็ทาให้มันระงับเมื่อตั้งกายตรงดูที่มันสัมผัสทั่วแล้วมันจะละเอียดตื่นตัวแล้วก็ค่อยๆผ่อนดูมันเฉยๆลมก็จะระงับลงระงับลงแล้วก็ไม่มีลมหายใจลมหายใจไม่มีบางที นี่มันจะบูบตัดผวังเข้าไปข้างในแล้วก็เด่นอยู่ภายในเอกาที่ภาวาค้าโตไม่เกาะเกี่ยวกับส่วนประกอบของภาวะใดๆเรียกว่าตัดผวังมาถึงตรงนี้เฉยกายลำงับแล้วปวดแข้งปวดคขาก็ไม่มีมีแต่ความอิ่มความเต็มอยู่ในใจสบายอยากบวดได้บ้างหนี่ขนเปมนโยมอยากบวดได้ขันเปมนพระกัด อยากไปหาตั้งวัดให stay, ม่แมป่ er. าขขักได้ไปคนณได้บานนี okay. ้เพิ่นอมาเนี่ตรงนี้จะก่อให้เกิดแนวคิดใหม่ถ้าทํากายสังขารลำงับมีความสุขมันจะเกิดปีติเมื่อออกมาเอิบอิ่มในอารมณ์อันนั้นจึงมีถ้อยคําต่อมาว่าปีติปฏิสังเวทีอัสปภสสามีติสิกเตทำในบทศึกษาสังเกตสังห้อมซ่อมเบังความปีติความเอิบอิ่มใจ อย่าไปหลงกับมันถ้าหลงก็เป็นบ้าย้อนอีกได้ปีตีนั่นหัวลังคนเดินจังกามเบิดเมือ่อคันเบาตนเบาตกบองหูจักปีตีมันเกิดมันท่วมปีตีนี้มันมีลักษณะหลายอย่างตัวเล็กเล็กก็มีรู้สึกตัวเองใหญ่ใหญ่เต็มกดก็มีรู้สึกตัวโยกห่วยหันใจค่อยๆโยกโยกซอยมันบนัในไปกันใหญไงได้บา ตัวโยกตัวคอนน้ำตาไหลตัวเล็กตัวใหญ่ตัวที่มันดีที่สุดตัวเย็นเย็นแผ่ไปแม้ในกระดูกก็เย็นในหัวในขมองเย็นถ้าเป็นผู้ชายก็เหมือนตอนตนเองตัวเย็นเย็นตัวนี้ค้างสันงลงับตื่นมานี่ก็เหมือนกับไม่เคยนอนเลยจำไซนี่ แห่อย่างนี้ภาลนาอย่างนี้เป็นไปเพื่อบาตฐานที่จะสูงขึ้นไปสู่วิปัสสนามาทําความรู้จักอันนี้แต่อีกตัวสําคัญอีกตัวหนึ่งคือตัวเบาๆนั่งไปนั่งมาเมื่อกายลางับลงไปลงไปมีความสุขลางับจริงๆทีนี้พอออกมารู้สึกเบาบางทีออกออกมาก่อนเลยยังไม่ลงไปสู่อัปปนาสมาธิปีตีขึ้นมาท่วมก่อน บบาเหมือนตอนเองนลยจะลอยขึ้นไปที่ไหนเอามือคำดินหาอันเบาๆนี่เป็นบ้า,ามบุญองคอยเลยนีย่สมัยอาตมาทำความเพียรเดินจงกรมเดินไปเดินมาเนีย่ยพอหนึ่งยางไปยางมากุฏิบกไกลกันไปเต้นขยงโค้งเค้งขึ้นมาอาวเพื่อนี่สิเลนมวยจีนตะวันาดกนี่เต้นขยงโค้งเค้งขึ้นดนเติมยางมาหาเฮา,ฮาไปไปน้่งกันบอ่อละวะ ไปเสียเลยคนหนึ่งหวัวเราวะไหวไ <c oughs> ซบบวึ่งพอบอกแฝงเวลาที่เราเป็นดีว่าโอ้ยนี่มันหล่นเด้อคนหนบ่งเขาไปน้ำเดือ,อ,หอ,อกหัวเขาเป็นวะไพไวไพไว้ไปขึ้นไปกุฏิโดนเติบดังบหมนเลงเค้งข้างบึ้มหล่ดเพิ่นหอนแนวได้บุญเนี่ยหอจากเครื่องกุฏิล่มตะลังห้ามก็ลโรงพยาบาลเกือบหัวเขาหมากบ่าหลุดอันมันบะป๊าดมันเหมือนจะเหาะได้เพราะนั้นมันลอยตัวไปนั่นตัวนี้จงระวังให้ดี ท่านจังบอกว่าปีติปฏิสังเวทีอสปสัสามีติสิกติในหนังสือที่เราเอามาสวดกันมีสติอยู่หายใจออกหายใจเข้ารู้อยู่พร้อมเฉพาะซึ่งปีติปีติตัวนี้มันจะไปปรุงแต่งให้เกิดความสุขอย่างใหญ่หลวงเรียกว่าสุขเวทนาเวทนาตัวนี้จะปรุงต่อไปเป็นตัณหาอีกนะเป็นภาวะตัณหาอีกนะ เพราะนั้นเมื่อเรารู้จักปีติอยู่ความสุขก็ซ่อนอยู่ในตัวมันนั้นพอใจเอิบอิ่มบอนซ่อนหัวไผ่ฮไผ่จะมีเงินเป็นกื้ล้านก็บ่ได้ออนซ่อนเด้ขัดไปหอปหัดบอออนซ่อนเฮานี่เขาเห็นบุริเลือเฮาหคนมาเเห็นคนมาเนี่ย,ยก็จะคุณอกมือะไรยังมาใกล้มันจะกวนค่อยตอนนี้ต้องดูต่อมาก็ดูความสุขดูความสุขนี้ดูทําไมมันจะคิด มันจะคิดดีเรียกว่ากุศลสังกับปะกความคิดมันจะปรุงไปทางดีดีหลังจากความสุขจึงมีคําว่าจิตสังขารหลังปฏิสังเวทีรู้พร้อมเฉพาะจิตสังขารเมื่อตนเองมีความสุขมีความสงบแล้วเนคิดนะคิดดีดีอยากให้พ่อดีอยากให้แม่ดีอยากให้ลูกดีอยากให้พ่วดีอยากให้เมียดียให้พระดีอยากให้เนนดี จะให้าศาสนาเจริญรุ่งเรืองอยากรัฐมนตรีมีสิ้นมีธรรมอยากไปเทศให้ประธานาธิบดีบิงคินตันฟังไปผูนิดเพิ่นปุ้งมาแก่กกันๆๆอย่างนี้นบาทเนียรีบรู้มันเร็วๆรวรู้ปั๊บมันหยุดมันคิดอีกรู้อีกมันหยุดตรงนี้ฟันกันเลยเียว่าตัดขาดเป็นท่อนเป็นท่อนเหมือนเช็กเมนเช็กเมนเช็กเมนเมื่อรู้เขาจะจันจะเห็นเหมือนเราเอาเอามีดฟันไส้เดือด กูใดเคยใส่เบ็ดคือเอาผ้าฟันเขียกเดินนีปกขาดทวนขาดทวนขาดทวนความคิดเกิดขึ้นรู้ปั๊บขาดมดุดไม่เป็นเรื่องไม่เป็นราวคิดทั้งวันไม่เป็นเรื่องอย่างนี้เมื่อที่หายใจเข้าว่ามันคิดหยุดลมหายใจไปด้วยนี่มันคิดความคิดหยุดหายใจต่อเรียกด้ว่าจิตตะสังขาหลังปฏิสังเวทีอัศภาสามีติสิคติ ภิกษุนั้นทำในบทศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะจิตสังขารอยู่หายใจออกรู้พร้อมจิตสังขารอยู่หายใจเข้าหายใจออกไปแล้วมันคิดหยุดรู้มันหยุดแม้กระทั่งลมความคิดหยุดหายใจต่อมันคิดอีกจะเข้าหยุดรู้มันซะก,ก่อนถ้าทำอย่างนี้ติดต่อกันประมาณอาทิตย์หนึ่งความคิดโผล่ไม่ได้ ความคิดก็ดับลงเกิดเป็นความรำงับเรียกว่าจิตตะสังขารังปัดสัมพยังจิตตสังขารังยังจิตสังขารให้รำงับมาถึงตรงนี้เดินทางมาขึ้น,นจะรู้สึกตนเองว่าโง่เมื่อจิตสังขารรำับแรือบุคึดได้บาัตรไม่คิดอะไรเลยนั่งอยู่ทั้งวันโนง,ง่แต่ฉลาที่สุดเอาหนังสือมาให้อ่านน่ไม่อ่านเลยโยนทิ้ง อ่านไม่ได้ท้าถึงตัวนี้จำหนังซือมาดูหนี่หัวมองล็อกเป๊ะย็นยเยียบอยู่นี่ตัวห้องซื้อลายไม่อ่านไปเลยอนาคตไม่ไปอดีตไม่ไปจะอยู่ช่ยรำงับไปหมดเลยจิตสังขารสัญญาก็สลัดทิง้งอัธิอิมัตสสะสัญญาขัดสะอุตริงนิสระนันติมีอยู่นะที่จิตนี้จะสลัดสังขารอันเป็น สลัดสัญญาอันเป็นที่ตั้งแห่งสังขารทุกอย่างสูงออกไปมีู่ไปถึงตรงนั้นลืมหลังลืมหน้าเลยอยู่แต่กับปัจจุบันหนงังสือก็ไม่อ่านอ่านไม่ได้ถ้าไปสอบเตรียมตัวตกไว้เลยตั้งแต่ยังไม่สอบลืมค่ะขัขงห่อน,นโม่เอาขอข่า,ขามะหอยแต่ว่าปัจจุบันนี้จะรู้ทุกขณะจิตที่มันเคลื่อนไหวถ้ามาถึงตรงนี้มันก็เพลินไม่ค่อยอยากจะสนใจใครนะ กินข้าวก็พอดีนอนก็พอดีมันเกิดความพอดีขึ้นมนไปหมดนั่งอยู่เหมือนนั่งเล่นเดี๋ยวเดียวคขำแล้วความเจ็บความปวดทางกายไม,ไม่ไม่มีความรู้สึกเหตุการณ์ที่ผ่านมาเมื่อเช้าวันนี้มาถึงตอนบ่ายนี่เหมือนยี่สิบปีมันไม่เอามาคิดอะไรมันเป็นมันเองบางทีมันก็อยู่นานเป็นเดือน มีแต่เย็นอยู่ในขมองแล้วก็เฉยแต่อย่าลืมนะไม่ใช่กิเลสตายหมดนะจิตสังขารมันลำงับเฉยๆนะแต่มันขึ้นมาอีกวันเจ้าสะเอามันอยู่บ่ออีพอใหญ่บนหนีได้ผู้หลงคนบนบ่อคนเป็นพระอรหันต์หน่อยคนได้เยนี่ย่ังยังอีกไกลแต่มันสลบลงไปเชามีแหงถ้าเบิ่งบทไม่สบายคง่าเจาอีกปานนี มาทางหลังมาในคีคอปับมากอ,อกเถิกหัวไปฟอ้อมมาในเอาบรอยูด่ด้เพราะนั้นจึงต้องรู้เข้าไปในตัวจิตหมวดต่อไปว่าจิตจตะปฏิสังเวทีเรายังไม่สวดมืออื่นเส้าะก่อนวันนี้ร่วงเลยมานานแลนะ้วเนี้ยขอใช้นี่หน่อยตอบปัญหานิดหนึ่งก็จะจบลงมันมันดึกแลกหวังว่าท่านทั้งหลายพอจะจับเขาโครงเป็นสตัคเจอร์เป็นโครงสร้างได้